สวัสดีค่ะ ไมมินรพิรัตน์นาดี กรรมการผู้จัดการบริษัทอโฟรไดค่ะ วันนี้เรามาเป็นตัวแทนของคุณเนมนะคะ เข้ารับรางวัลแห่งปีค่ะ Best Product of the Year 2020 แต่ละแบรนด์สินค้าแต่ละบุคคลที่ได้เข้ารับรางวัลนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลระดับประเทศค่ะ เป็นสินค้าที่ได้คุณภาพ แล้วก็เป็นรางวัลการันตีถึงความตั้งใจและคุณภาพสินค้าของพวกเราทุกคนค่ะ
แบรนด์อโฟไดท์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Calcopa
รางวัล Best Product of the Year 2020 นะคะ ก็เป็นรางวัลมาตรฐานผลิตภัณฑ์และธุรกิจดีเด่นประจำปี 2563 ค่ะ ตัวมิ้นเองนะคะ เป็นตัวแทนของ Aphrodite ก็มีความภูมิใจสุดๆเลยล่ะค่ะ ที่ได้เข้ารับรางวัลแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เข้าร่วมงานนี้ค่ะ ต้องบอกว่าธุรกิจออนไลน์เติบโตมากๆ โดยเฉพาะสินค้าของเราค่ะ ที่มีมาตรฐานมีคุณภาพ และได้รับการยอมรับจากลูกค้า โดยมีการซื้อซ้ำและที่สำคัญยอดสั่งซื้อของเราเติบโตมากๆในช่วงโควิดนี้ค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถมองหาโอกาสที่จะสร้างรายได้ แล้วก็ยังมีอีกหลายธุรกิจมากๆค่ะ ที่เติบโตในช่วงนี้นะคะ อย่างตัวแทนหรือว่า dealer ของบริษัทเราเองค่ะ ก็มีผลลัพธ์ใหม่ๆ รวมถึงมียอดขายถล่มทลายมากๆ ในช่วงโควิดนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปด้วยกัน แล้วหวังว่า Aphrodite นะคะ จะมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในใจของทุกคนค่ะ เพราะสินค้าของเราเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพที่ทำให้คนไทยทุกคนนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ